สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่มาทำอาหารเช้าข้างนอกค่ะ แก๊สหมดนะคะเพื่อนๆ แก๊สหมดคุณแม่มาติดเตาถ่านค่ะ วันนี้จะผัดสายบัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะต้มผักนี่เลยค่ะ ต้มบวบตำน้ำพริกกะปิค่ะ แล้วก็ต้มมะระนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ กระทะเดือดแล้วนะคะ กระทะร้อนแล้วค่ะ โอ้ย นี่เลย โอ้โหไฟแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะสายบัวคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาสายบัวใส่ลงไปค่ะ จะผัดหมดไหมเนี่ย หอมกระเทียมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สายบัวนะคะหมัดหมดเลยเอา เดี๋ยวเขาก็จะยุบนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราได้ครอบฝาไว้นะคะ ใส่รสดีสักหน่อย ใส่มากเดี๋ยวเค็มค่ะ น้ำตาลทราย เดี๋ยวเราก็จะผัดเผ็ดไก่นะคะเพื่อนๆ ลูกชายกลับมาจะกินข้าวด้วยค่ะ เดี๋ยวต้องไปสั่งแก๊สค่ะครอบฝาไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกอีกทีนึงค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆสุกแล้วค่ะ โอ้ย สุกแล้วนะคะเพื่อนๆตักออกค่ะ ผัดสายบัวนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ คุณแม่จะกินผักค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดเผ็ดไก่ค่ะเพื่อนๆ เอาลืมเอากระทะอีกลูกนึงมา น่ากินไหมล่ะ อุ๊ย เอาลงก่อน เดี๋ยวต้องไปสั่งแก๊สค่ะ นี่เลยค่ะ ผัดสายบัวนะคะ เดี๋ยวเราได้กินข้าวด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาผัดเผ็ดไก่กันค่ะเพื่อนๆ ลูกชายกลับมาแล้วนะคะ ลูกชายหิวข้าวค่ะ นี่เลยค่ะ เนื้อไก่ค่ะ เห็นป่ะคะ คุณแม่ก็รีบเลยค่ะ ลูกกลับมาแล้วหิวข้าวค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ฉุนเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ แก๊สหมดค่ะ แก๊สหมด ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ใส่น้ำเข้าไปค่ะ เดี๋ยวครอบฝาไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ โอ้ยไม่ไหว โอ้ย เดี๋ยวมาดูตอนสุกอีกทีค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสค่ะเพื่อนๆ โอ้ย คุณแม่ก็ร้อนนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ โอ้ยไม่เคยทำอาหารนอกบ้านนานแล้วนะคะเพื่อนๆ ชูรสเอา ชูรสเราจะไม่ได้เทใส่โหลนะคะ ลืมเทชูรสอีก ถ่านแรงดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ไม่ได้เอาช้อนออกมาชิมนะคะ กะเอานะคะ คุณแม่จะทำอาหารจนกะรู้แล้วค่ะ ว่าใส่ระดับไหนมันจะอร่อย เดี๋ยวเราครอบฝาไว้ให้สุก อีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ และใส่ใบกะเพรานะคะ ใส่กะเพราลงไปค่ะเพื่อนๆกับใบมะกรูดค่ะ โอ้ย เดี๋ยวได้ต้มผักค่ะเพื่อนๆ ไฟก็แรงมากลูกชายหิวข้าวแล้วค่ะ ว่าจะให้น้องแดดกรอกไปเนี่ยล่ะ ว่าจะให้น้องแดดกรอกรายละเอียด อีกสักเวลาจะได้เรื่องหรือเปล่า สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดไก่สุกแล้วค่ะ นี่เลยค่ะน่ากินหรือเปล่าผัดทานนะคะเพื่อนๆ อ้าวเดี๋ยวต้มน้ำแล้วก็ต้มผักค่ะต้มบวบแล้วต้มมะระ เดี๋ยวเราเอาบวบใส่ลงไปเลยค่ะมะระใส่ทีหลังนะคะเดี๋ยวมันขมค่ะ ว้ายสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ต้มมะระ รวมกันเลยนะคะคุณแม่หิวข้าวแล้วค่ะ นี่เลยค่ะไม่รู้ว่าขมหรือเปล่า ว้าย นี่เลยจ้าผักจิ้มน้ำพริกของเรานะคะ โอ้ยร้อนหรือเปล่าเนี่ย ถ่านแค่นี้ก็ใช้ประโยชน์ได้ตั้งเยอะ ต้มน้ำสมุนไพรค่ะ น้ำสมุนไพรกระชายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆมากินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆอาหารเสร็จแล้วนะคะ มีไก่ผัดเผ็ดนะคะเพื่อนๆผัดสายบัวค่ะ ผักจิ้มน้ำพริกนะคะมากินด้วยกันค่ะ
เฮ้ยอุ่นมันต้องมา ทำกันมันไว้
มะระชิ้นโตมันจะอร่อยไหมนี่ กินยัง
ขอต้องอันเด็กๆ
ต้องกินลูกต้องกินมีประโยชน์ อยู่ลูกแม่
ลูกคนเดียวมัน ขอต้องกินลูกเล็กๆอ่อนๆ
เนื้อกินใหญ่ๆไงกินโชว์
ใหญ่ๆมันก็คงปี
มันต้องกินให้ได้ลูกไม่กินได้ มันมีประโยชน์ลดเบาหวานลดเบาหวาน
ไว้บวก
บวบนี่ เลย กินแล้ว อร่อยลูกบอกผม แม่เห็นเขากินมารู้น้องนะ เอามา
ไปเก็บจากไหน
ซื้อมา10 บาท เหลืออีก4 ลูก
เมื่อก่อนรู้นี้หาง่ายง่ายนะ ไม่มี
บ้านคุณมีเป็นโดง กินทิ้งกินขว้าง
น้ำตาลไม่ได้เป็นเบาหวาน อร่อย
แกไปขายตอนนั้นโลเท่าไหร่30 บาท
โอ้ตอนนี้แพงแล้ว ลูกนี้มันเป็นพันธุ์ปลูกใหญ่ไงต้มจืดได้เนี่ยเขาแคะไส้ออกเอาหมูยัด อร่อย ผักแต่บัวดีตัวค่ะ
ไม่ต้องเสื้ออุ้มมาแล้ว ไอ้ อันจัดการมันเอาลงไป
มากินด้วยกันค่ะ อร่อย ไก่หม้อ คือไก่หม้อ มะระอร่อยค่ะไม่เคยกินเลยนะคะลูกโตๆต้องลอง น้ำจิ้มของยายสาว
หรือปากหมอ หรือปากหมอ
หอม
ถามว่าชอบมองใคร ไม่หิวหรอกปากเออ อยากกิน
อร่อยค่ะเพื่อนๆขออนุญาตจบคลิปนะคะขออนุญาตทานข้าวก่อนจ้าฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวร้อยเขาอิ่มก็ได้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย